เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ มีพื้นที่เหลือๆกว้างขวางตามนี้เลย หมู่บ้านก็สวยสะอาดพร้อมอยู่ บ้านเดี่ยวนะครับพร้อมที่ดินหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางวา ในราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะนะครับเจ้าของขายเองราคาสุดคุ้มแน่นอน ท่านใดสนใจไปดูก่อนได้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยมีมาให้เลือกซื้อประจำเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดที่ดินอยู่นาวังซอยเก้าตะเคียนเตี้ยชลบุรีครับ บรรยากาศดีมีพื้นบ้านเงียบสงบร่มรื่น เข้าไปมีพื้นที่เหลือๆครับมีตัวบ้านแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆหนึ่งหลัง ทางเข้าด้านหน้านะครับ สนใจก็ใส่ตรงเข้ามาได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ